ตามคำเรียกร้อง TAP Perfect Education หนังชุดภาคล่าสุดที่อยู่ในเซ็ต The Perfect Education หนังพิงค์ฟิล์มหรือหนังอีโรติกซอฟท์คอร์จากประเทศญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ความปรารถนา และแน่นอนความรัก พร้อมที่จะฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราแล้ว หลังจากที่สร้างติดต่อกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาในปีนี้ TAP Perfect Education ถือเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ แปด ซึ่งยังสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆ หนังได้อย่างสม่ำเสมอ ถึงความเร่าร้อนในทุกๆ บทเรียน เรื่องราวในภาคนี้ว่าด้วย ชิราดะ ยากุซ่าจอมซื่อวัยกลางคน กับยูอิ หญิงสาวมัธยมปลายที่แสนจะเอาแต่ใจ และเกเร เมื่อเธอโดนล้อปมด้อยที่พ่อตัวเองเป็นยากุซ่า ว่าไอ้ลูกโจร ยูอิจึงผลุนผันกลับมาที่บ้าน เพื่อเอาปืนมายิงเพื่อนที่โรงเรียน แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอพบว่าชิราดะลูกน้องของพ่อเธออยู่ที่บ้านพอดี ชิราดะพยายามห้ามเธอ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี จึงจับเธอไปขัง ชิราดะคิดว่าเขาน่าจะสั่งสอนให้ยูอิเป็นเด็กที่ดีได้ บทเรียนต่างๆ จึงเริ่มต้นขึ้น แต่มันกลับกลายเถลิดไปไกล ด้วยการสอนให้ยูอินั้นได้รับรู้ถึงความสุขของวัยสาว บทเรียนพิศวาสจะดำเนินต่อไปอย่างไร ห้ามพลาด TAP Perfect Education ภาพยนตร์คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ House อาร์ ซี เอ แห่งเดียวเท่านั้น